ค่ะวันนี้เราได้มาวัดวันศุกร์นะคะ นี่มะขามหวานผู้ใหญ่ อันนี้จะเป็นของหมอตุ้ยนะคะ อันนี้ แล้วมีส้มเขียวหวานมา แล้วก็ไข่ทอด ตำแจ่ว แล้วก็ทอดลูกชิ้นนะคะ ค่ะมา อันนี้จะเป็นเวร กับข้าวบ้านนอกเราอย่างนี้นะคะ ได้นิดนิดคนละอันคนละอันมานะคะ ค่ะสาธุบุญมาเดี๋ยวเรามารอรับพรกันนะคะ วันศุกร์ ลาบป่า ลาบแบบบ้านๆเฮานะลาบดิบนะคะ อร่อยนะ ค่ะ มีข้าวเจ้าด้วยข้าวเหนียวด้วย มี ไข่ดาวไข่
ของค่อย
แล้วดาวสวยจัง ค่ะ มียาย 4-5 ยายค่ะมา วันนี้มีพรมของแม่ นาฏนภานะคะ เอามาถวายวัดภูหลวงภูพระเอก2วัด เดี๋ยวให้พระอาจารย์แบ่งกันเนาะ ค่ะสาธุบุญกับแม่ FC เด้อ
ค่อย ค่อยน่ะ หันมาทางพี่ก่อน
เดี๋ยวเรามารับพรกันนะคะ
แล้วเขาชื่อคนนี้ บอกจบแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ผืนนะคะ เดี๋ยวตอนสายๆจะได้ไป โรงเรียนนะ ของแม่เจเจนะคะ ของแม่เจเจจะไปวัด จะไปโรงเรียน อันนี้ของแม่นาฏนภานะคะ มาถวายพระอาจารย์นะ เดี๋ยวเรารับพรกันนะคะ
ค่อยไปยี่ ไปจะว่าเราจะไปรู้เราเขามองเขาเลยมองเขากัด
ค่ะ เดี๋ยวเราเอาผ้าพรมไปถวายพระอาจารย์ก่อนนะคะ 10 ผืนนะคะ ของแม่นาฏนภาเด้อ
ผู้บ่ได้พูดอีกก็ไม่อยากให้ว่าคุณได้อยู่กับสิ่งนั้นอยู่
วันนี้จะไปวันเด็กด้วย
ไว้ชัดมือมันดี
เขาวันนี้พวกหนูเอาเด็กของไปให้เด็กๆไงแม่
คืนนี้แล้ววันเสาร์
วันนี้เหมาะ
มื้อนี้เฮ็ดนั่นซื้อ
ค่ะ
เด็กกกอก
ฮะ
นั่นแหละไปไผ่
จะได้เข้าไปโรงเรียนหมดแล้วนะ อันนี้ของหนูนี่เอาไปถวายเอาไปให้โรงเรียนเลยค่ะตอนนี้คุณหนูไม่มีอะไรให้
กกอก
เดี๋ยวแม่ FC เข้ามาอาจจะได้อยู่หรอกมั้ง กี่คนเด็กกกอกนับเด็กเลย นั่นเลยลุงไม่มีเวลา
เด็กน้อยมันจะบอกจังได
เอาหนูไม่มีทุนไง อันนี้เขาให้เอาไปโรงเรียนก็เอาไปโรงเรียน เดี๋ยวหนูถูกรางวัลก็ได้หนูแจกเด็กนักเรียนกกอกต้องห่วงหรอกหนูแจกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงนู่นเนี่ย สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จานิโนนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวัสสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต มินาปุญญกรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจักิปะ สุระเปเตวะตัณหุปาทานังเสทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกริยัมหินามาลาละปันตุโนปะสังฆตุจาวิริเยสุเมพุทธาติปวโรนาโถธัมโมนาโถวายโยตโมนาโถปัจเจกพุทโธยะสังโฆนันโทตโรมะมังเตสุตมานุภาเวนะ วะอุกาสังลาปันตุมา ยาทังปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตเมเวตัง ยาติตังปิณฑปาโตตตุปปุญชโกจะบุคโล อาตุมัตตโกนิสตโตนิสิโยสุญโย สาโภปนายังปิณฑปาโตอจิคุชนิโย อิมังตุติกายังปัตตวะอติวิยาจิคุชนิโยชายติ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะ ให้ยายๆล้างถ้วยนะนี่ดูยายๆล้างถ้วยดิ <laughs> เดี๋ยววัยรุ่นกลับก่อนให้ยายๆล้างด้วยนะ
อันนี้มีแต่ยาย
ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ